ในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงที่เป็นหน้าเทศกาลนะครับ ที่นี่จะค่อนข้างมีคนที่เยอะเลยทีเดียว ดังนั้นใครที่จะมาก็ต้องจองล่วงหน้าหน่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับ เขาแบ่งพื้นที่ในการกางเต็นท์เนี่ย แต่ละคนที่จองมาเป็นล็อกๆ แล้วก็ในพื้นที่ของตัวเองเราจะสามารถทำอาหาร หรือสามารถนั่งสังสรรค์กับเพื่อนได้เลยในพื้นที่ที่เราได้มานะครับ แต่ว่าเขาจะมีกฎชัดเจนว่าหลัง4 ทุ่ม ทุกคนจะต้องไม่มีเสียงรบกวนผู้เข้าพักท่านอื่นๆนะครับทำงานเหนื่อยกันมาทั้งปี อย่าลืมให้รางวัลกับตัวเองกันบ้างนะครับ ออกมาใช้ชีวิตกันบ้าง หาเวลามาพักผ่อน ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองดู อาจจะได้แง่คิด และทำให้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับตัวเราก็เป็นได้ครับ พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้น ท้องก็เริ่มร้องนะครับ ก็เลยลองเดินมาดูด้านหน้า ซึ่งด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นของทางภูผาป่าสนเองเลย นอกจากร้านอาหารนะครับ ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ด้วย เรียกได้ว่าขายครบวงจรเลยทีเดียว จะมีทั้งกาแฟและก็ชาขนมต่างๆนะครับ ใครกำลังมองหาสถานที่กางเต็นท์ที่เงียบๆสงบนะครับ สำหรับมาพักผ่อน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ที่นี่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ ภูผาป่าสน